สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปไปก็อยู่แต่ในรถนะพี่น้องเนาะติ๋มก็อยากเก็บภาพบรรยากาศที่ว่า ติ๋มเห็นอย่างแน่งสินะติ๋มก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนำจังซี่นะจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ่ายทันแน่บ่ทันแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษหลายๆเด้อเว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ย เบิ่ง แต่ถามว่าระหว่างอันฝนตก กับอากาศจังซี่กับแดด ติ๋มมักอากาศจังซี่พี่น้องจ๋า มันเย็นสบายจ้ะพี่น้องมันเย็นสบายอยู่ในรถก็ก็สบายสบายจังซี่นะพี่น้องจ๋า ฝนตกก็จะเปิดแอร์ร้อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่ามันก็แอร์เย็นก็มีอยู่หรอกจ้ะแต่มันก็ร้อนมาแม่นตับสิแตกพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้เย็นคือแอร์เมืองไทยเฮาเนาะแอร์รถพี่น้องจ๋า โอ้ยจิมา อันอันหยังก็ ไขมัน ไขมันอัน ออกไปนำเหงื่อพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งไปยาวๆนำติ๋มเนาะจ้ะเนาะ แทบจะบ่มีต้นไม้เลยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งความหนาวของเพิ่นเนาะจ้ะ น้องเบิ่งอากาศเปลี่ยนมื้อเดียวกันจ้ะพี่น้อง เบิ่ง ถ่ายแล้วเต็มเข้ารถแล้วก็ออกรถพี่น้องเบิ่ง เย็นจ้ะพี่น้องด้านนอกนะพี่น้องจ้ะ ปฏิว่าคลิปไรก็อยู่แต่ในรถแม่นจ้ะพี่น้องจ้ะ อัน ก็จะมีคลิปนิ่งแน่ก็จะทยอยลงให้เบิ่งเลยจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะบ่ทันได้อัดอันบ่ทันได้ต่อคลิปอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้จะเลี้ยวไปสวีเดนนะจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าไปขวาก็คืออยู่ในโซนนอร์เวย์จ้ะพี่น้องแต่นี่ก็คือนอร์เวย์อยู่จ้ะแต่คือถนนไป ไปสวีเดนเนาะพี่น้องเบิ่ง มื้อเดียวพี่น้องจ้า มื้อเดียวมีอยู่สามฤดูเบิ่งพี่น้อง คืออี
ร้อยห้าสิบเก้ากิโลเมตร
ซิตี้สวีเดน
Yeah, small city.
แล้ว he play football finish ยองซันฮิม
Mm-hmm. Friday.
tomorrow
No.
Oh tomorrow Thursday.
Yeah.
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ ฝนตกมืดแดดจักแม่นอีหยังอะโลด
No.
What name นะ Not get what name นะ แบ
Ja.
เพิ่นว่า
Bjørn, Bjørnfjell. Bear Mountain.
อ่าเพิ่นเพิ่นอ่า
Mm. Cow, bear.
อ่าพ่อใหญ่ว่ามีหลายหลายโซนนี่พ่อใหญ่ว่าโอ้ย พิตยานเนาะพี่น้องเนาะขวามือก็ have water นี่ sea salt water พี่น้องแนมเห็นน้ำจิ้มบนนอกอันนี้มาฮอดอ่าอยู่ในนอร์เวย์อยู่เลยจ้ะพี่น้องจ้า
Norway.
อ่าอ่า พี่น้อง พี่น้องเห็นน้ำจิ้มบ่ล่ะเดี๋ยวก็ติ๋มมันจีเห็นเนาะพี่น้องเนาะติ๋มบ่เห็นเอ้ยพี่น้องบ่เห็นน้ำติ๋มโอ้ยอันเป็นกังหันนี่พี่น้องเพิ่นจะเฮ็ดอ่า ไฟฟ้าเลยจ้ะเด้อมันหมอกมันบวกกับอันหมอกเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องที่เป็นทันทันนะพี่น้องอู้ใหญ่เลยพี่น้องใหญ่ใหญ่ Another another this one have water.
Nei.
Only this one make electric.
Yeah, from wind.
อ๋อ อันนี้เพิ่นบอกว่าเออทำอันทำอันปั่นไฟฟ้าว่าซั่นมาพี่น้องโอ้ติมจะอันแปลเป็นภาษาก็ยากเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งความสามารถของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอออ่ะพี่น้องจ๋าเออเนาะเพิ่นก็เก่งกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งอายความเย็นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าเลยจ้ะเด้อยี่สิบเก้ามีมิถุนายนพี่น้องจ๋าติ๋มก็จะทยอยลงให้เบิ่งเลยจ้ะเด้อเนาะก็ขอโทษขออภัยได้หลายพี่น้องจ๋าที่ติ๋มไปหาซาเนาะจ้ะเนาะหรือว่าบ่ได้ไปเบิ่งคลิปพี่น้องจ๋าบางบางเทื่อมันก็บ่มีเน็ตจังซี่นะพี่น้องเบิ่งพี่น้องจ๋าเอาติ๋มก็เอาความแปลกใหม่มาให้เบิ่งเลยจ้ะเนาะโอ้เพิ่นเก่งกันเนาะพี่น้องเบิ่งว่ามันเครื่องบินอันเอาโหลดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งอุ้ยมันมีบักหลายนึงนี่นี่เบิ่งพี่น้องมาใกล้ๆแล้วเบิ่งพี่น้องหิมะไหลลงมาก่อนกันพี่น้องเฮ้ยเบิ่งน้ำมันจะเย็นส่ำไหนเนาะพี่น้องเนาะมาตอนกันอยู่อยู่อันนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องมองมองหลายก็หลายนะต้นไม้มองบ่หลายมองมองหิมะหลายก็ก็คือเป็นภูเขาหัวโล้นไปเลยจังซี่นะพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง น้องเอ้ยเบิ่ง Holiday House เขาเจ้าหลายหลายหมองนี่พี่น้องจ้ะเบิ่งทำใหม่ทำเก่านะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งแมนเบิดเลยจ้ะขวามือติ๋มกะมีซ้ายมือติ๋มกับเบิ่งที่จ้ะพี่พี่น้องอีกภาษาหนึ่งคำเว้าหนึ่งก็คือ hytta เนาะพี่น้องเนาะก็คือ Holiday House แหละจ้ะพี่น้องจ้ะเบิ่งพี่น้องมีหมีไหมเนี่ยตาเวได้มัดหมีใช่ไหมแบพี่น้องขวามือติ๋มเนี่ยคือก้อนหินก้อนหินเป็นก้อนๆพี่น้องจ๋าซ้ายมือติ๋มเบิ่งเขาจะตกเบ็ดพี่น้องเบิ่งเขาจะตกเบ็ดบ้านรถบ้านคืออยู่ข้างหน้าติ๋มนี่พี่น้องก็จะไปกันเรื่อยๆคือรถไข่องค์นี่พี่น้องจ้ะอ่ะให้เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศอันเมืองไทยเฮาฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะได้เห็นจังซี่ก็โอ้ยอยากอยู่เด้เพิ่นว่าแต่ติ๋มมาเห็นแล้วติ๋มบ่อยากอยู่ดอกเด้อจ้ะพี่น้องมันเย็นพี่น้อง
ไม่เย็น
<laughs> ติ๋มบ่
ไม่เย็นไม่ร้อน
<laughs> ติ๋มบ่อยากอยู่ดอก <laughs> มันมาเห็นแล้วเฮ้ยเมืองไทยดีที่สุดฮ้อนก็อาบน้ำพี่น้องเอ้ยนั่งเบิ่งปลาปลาก็บ่คิดบ่อยากหรอกอะจ้ะพี่น้องจ้ะในบ่ทนความหนาวบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งที่สวีเดนกันพี่น้องจ้ะเบิ่งแต่นอร์เวย์ได้เนาะจ้ะเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะอยู่ในรถเออมองงามพี่น้องงามจ้าเข้าเขตสวีเดนเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้โซนโซนที่ติ๋มอันผ่านมาจ้ะพี่น้องโอ้ยหลายคักมีแต่
มันดี
hytta พี่น้องจ๋าหรือว่า Holiday House อันนี้เข้าเขตสวีเดนเนี่ยจ้ะพี่น้อง
อืม
นี่ผ้าเบิงสวีเดนกันโอ้โซนนี้ยังมีหิมะอยู่พี่น้องนอร์เวย์สวีเดน
Sweden.
Hello สวีเดน <laughs> เอาเพิ่นเว้ากันจังสีดีได้อจ้ะเด้อภาษาภาษาอันบ้านพ่อใหญ่กับจังสีได้จ้ะบ่แม่นฮัลโหลน่ะ Hello
Hej då.
เดี๋ยวสวีเดน
Sweden.
สวีเดน Hello
Sweden.
อือเพราะว่าติ๋มเคยมาแต่บ่ได้ขึ้นมาฮอดฮอดเหนือเนาะจ้ะเนาะหรือว่าอันอันอันในเมืองของสวีเดนเนี่ยจะอยู่โซนที่ใกล้ๆทอนแฮมนะจ๊ะแต่ก่อนที่ติ๋มมาเนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่ะเบิ่งความแตกต่างระหว่างนอร์เวย์กับสวีเดนพี่น้องจ๋าเนาะ ติ๋มก็จะถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ยชีวิตนี่ก็คุ้มค่าอยู่พี่น้อง คุ้มค่า ได้เห็นหลายๆหม่องพี่น้องจ๋า
You wanna go ICA? นะ
ไปทำอะไรอีกกะ
ไม่รู้
<laughs> ร้านอาหารเนอะอ่ะพี่น้องสิบเอ็ดสิบเอ็ดปีปีนี้รู้สึกว่าคุ้มพี่น้องจ๋าได้เห็นได้หลายหม่องเนาะจ้ะเนาะเรียกว่าเป็นโชคชะตาชีวิตกับบ่ฮู้พี่น้องจ๋าได้เห็นได้หลายเมืองหลายๆจังหวัดจังสินะจากความหมายเด้อถึงไหนถึงกันจังสินะพี่น้องขอบคุณเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่ที่ได้เห็นบ่นึกบ่ฝันคือกันจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้น้ำทะเลน้ำจืดอันนี้เป็นน้ำ
น้ำ น้ำจืด
อันนี้เป็นน้ำจืดด้วยจ้ะเด้อพี่น้องมาแม่น้ำทะเลอร่อยพี่น้องจ๋าเบิ่งระหว่างโซนนี่มันก็บ่ได้แตกต่างจากนอร์เวย์เท่าใดพี่น้องจ๋าเพราะว่าเพิ่นติดกันเนาะจ้ะเนาะอ่ะเบิ่งไปน้ำเต็มไปเรื่อยพี่น้องเบิ่งพี่น้องเพิ่นก็โซนนี่เพิ่นยังมีหิมะคือกันกับนอร์เวย์อยู่รถไฟฟ้าก็มาเนาะอันก็จากนอร์เวย์มาสวีเดนคือกันกับเมืองไทยเฮาอยู่เด้จ้ะอันนี้ I think holiday house also
อืม
อันนี้ก็คือ hytta หรือว่า holiday house เด้จ้ะเด้อพี่น้องเบิ่งญาติพ่อใหญ่ส่งข้อความมาฮอดไสแล้วว่าซั่นว่าจะไปหาญาติอีกเด้นี่ <laughs> พ่อใหญ่ญาติเยอะ <laughs> เว้าจนมาดิ้งรับพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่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 งอันนั้นบ่มีต้นไม้เด้อเด้อจ้ะพี่น้องบ่มีต้นไม้ใหญ่เด้อเด้อจ้ะ